นิทานสั้นกระต่ายกับนกเพื่อนซี้ กาลครั้งหนึ่งในป่าเขียวขจี มีกระต่ายน้อยที่ชอบกระโดดโลดเต้นไปทั่วป่า และมีนกน้อยที่ร้องเพลงเพราะๆอยู่บนต้นไม้สูงกระต่ายกับนกน้อยเป็นเพื่อนซี้กันมาก พวกเขาชอบเล่นซ่อนหาด้วยกัน กระต่ายจะวิ่งซ่อนตัวตามพุ่มไม้ ส่วนนกน้อยจะบินวนเวียนหาเพื่อนจนกว่าจะเจอกัน พวกเขายังชอบนั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงลมพัดและเสียงใบไม้ไหววันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังเล่นกันอยู่นั้น เกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นมาอย่างรุนแรง กระต่ายรีบวิ่งหาที่หลบฝนแต่ก็หาไม่เจอ นกน้อยเห็นดังนั้นจึงบินลงมาบอกให้กระต่ายตามไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิมกระต่ายรีบวิ่งตามนกน้อยไป พวกเขาทั้งสองนั่งหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยกัน รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย กระต่ายขอบคุณนกน้อยที่ช่วยเหลือและนกน้อยก็ยิ้มอย่างมีความสุขหลังฝนหยุดตก ท้องฟ้าก็สดใสขึ้นมาทันที กระต่ายกับนกน้อยออกมาเล่นกันต่อ พวกเขายังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามิตรภาพที่ดีนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคน
นิ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน และการมีเพื่อนที่ดีก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น